เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะลงนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ และเนื่องจากเห็นด่านนี้เนี่ยมันน่าสนใจดีก็เลยโหลดมาเล่นนะครับ ผมว่าถ้า ท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ผมพร้อมที่จะรับชมก็รับชมกันได้เลยนะครับ ไปเลย เอาล่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ <coughs> ให้โดดลงไปเลยเหรอ โดดไปได้เลยใช่ไหมไหน โอเค แล้วก็ปีนขึ้นไปใช่ไหม ผมยังไม่รู้เลยว่าด่านนี้ได้ทำอะไรนะ ผมก็เล่นมั่วๆของผมไปก่อนแล้วกัน แต่เท่าที่รู้คือมี เด็กทารองพื้นผิดเบอร์อยู่ตรงนั้น นะครับ หน้าขาวมาเชียร์ปากแดงด้วย ตัววิ่งใช่ไหม นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว วิ่ง ปิ้วเหมือนกับว่าเราต้อง escape จากห้องนี้ไปให้ได้ ขึ้นไง ขึ้นได้ปะ โอเค ขึ้นได้อยู่ โอเค มาเถอะ หัวเด็กทารองพื้นผิดเบอร์ แบะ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  ไปฮะ ปิ้ว วู้ฮู้ อ้าว ไปไงอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ้า ช่วยด้วย โอ้ อุ้ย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 ตกใจหมด โอ้ย หัวใจแทบตกไปอยู่ตะตุ่ม ฮ่าฮ่าว้าอ้าว หน้าตาดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลย <laughs> นอกจากหน้าขาวปากแดงแล้วยังตัวโตอีกนะ โตไวเหลือเกิน ไปไง ไปไงเล่า เดิน ทำไง เอ้ย เดี๋ยวตรงนั้นมีไอ้นั่นอยู่ โอเค เราอาจจะผ่านทางตรงนั้นไม่ได้ เราคงต้องมาผ่านตรงนี้ ใช่หรือไม่ โอ้ ดูว่าตรงนี้จะเป็นจุดเซฟ ใช่ไหม ใช่แหละ เราจะผ่านมันไปอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม เอ้ย โอ้ อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ย เอาอะไรเนี่ย มันมัดขึ้นอะไรตอนนี้ ขึ้นสิ ขึ้นสิ ไอ้ผ่านแล้ว โอเค อะไรเนี่ย stage 2ไป โอเค มาสู่ stage 2กันนะครับผม แม้30 coin ไม่มีตังค์ แล้วเราต้องไปยังไงอ่ะ เปิดประตูนี้ไปคือตาย แล้วเราก็ต้องไปประตูนี้ดิ มันเด้งตลอดเลยเป็นไรวะเนี่ย โอเคแล้วก็ไปประตูนี้แล้วก็เจอกับ หน้าผีหน้าเด็กทารองพื้นผิดเบอร์นะครับโอ๊ย เฮ้ย อ้า อย่าอยู่กับพี่ข้าต่อยเข้าไป ตัวนี้มีอะไร อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ดูดิจะไปไงอ่ะ โอ้โห ใจลายเหลือเกิน ไปเลยเพื่อนเข้าไปเลยไปสิ เข้าไปสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ให้ไปทางไหนอ่ะ แจ้งเตือนขึ้นเยอะเหลือเกิน จะไปยังไงวะเนี่ย มันจะ เอ้ย อุ้ยโหได้ยินเสียงเพื่อนไปละ ว้า แล้วจะไปยังไงอ่ะ ห้องตายเหรอ ไม่เขาจะไม่ยอมตายอย่า อ้า ผ่านยังเนี่ย เอ้ยยังไม่ผ่านเหรอ อ้าว โอ้โหทำไงล่ะงานนี้ เอ้า ผมยังไม่รู้เลยต้องไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ถ้าเราไปทางนี้ก็จะเจอกับหน้า พ่อหนุ่ม พ่อเด็กหน้ามน ทารองพื้นผิดเบอร์ ระวังนะเพื่อนอย่าไปทางนั้น มีรูปร่างคนอยู่ไปแล้ว อิ้ว อุ้ย เออ แหมมีขำกันด้วยนะหัวเราะ โอเค แจ้งเตือนขึ้นเยอะเหลือเกินอุ้ย อุ้ย อย่ามานะ อย่ายุ่งกับข้า ถอยไปอ้า อะไรกันวะเนี่ยไป ต่อแต่นี้ไปไม่ได้ไปทางนี้แล้วกัน มาสิ มาเลย จับไม่ทันหรอกไป เอ้ยตกใจหมดโอ เคตอนนี้มึนและงงมากว่าเราควร ที่จะไปทางไหนดี นะครับ โอ้ยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีที่ไปอู้นี่ไงจุด save เรียบร้อย โอ้ย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ไปแล้วว้าววิว ว้าว โอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยดีนะมา save ไว้ เฮ้ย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 เอา เมื่อกี้กูผ่านได้ปะ เอ้ยนี่อ๋อนี่ไงกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดเอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดดเออนั่นแหละ กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ย กระโดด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 เออนั่นแหละ กระโดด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 เดินชิดขอบชิดขอบ ชิดไว้ชิดไว้ชิดเออนั่นแหละ ชิดชิดชิด ไปเร็ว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 อ๋อ เฮ้ย มาเราต้องผ่าน stage นี้ไปให้ได้นะคุณผู้ชม เราจะไม่ย่อท้อ เฮ้ยโอ้โหทำไม มันไม่ติดขอบไปวะ ไปเราจะเดินชิดขอบเราต้องเดินชิดขอบอย่างนี้ไว้ ไม่ต้องโดดให้ยุ่งยากแค่เดินชิดขอบแค่นั้นเอง ไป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 เออนั่นแหละ ชิดขอบชิดชิด เออนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเออนี่เราจะได้ไม่ต้องนั่นนี่ไปทางนี้สะดวก สบายสุดๆไปเลยนะครับ เอา save เรียบร้อย โอ้อีกแล้วไป ไปโอ้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ทางนี้แล้วกัน ในห้องนี้มีอะไร โอเคไม่มีอะไรนะ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วมา เข้าสู่ stage 3นะฮะขนาดนี้ stage 3จะขนาดไหนโอ้ my god นี่มันอะไรกัน เออ <coughs> โอ้นี่ไงไออาการไอเริ่มมาแล้ว ผมเพิ่งหายจากโควิดนะฮะแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วย ไปทางนี้แล้วกันนะทางนั้นมีเด็กหน้าผี มี คนทารองพื้นผิดเบอร์กับ แต่งหน้าไม่เก่ง เหยียบได้ปะ เหยียบได้ไหมเหยียบโอ้ อ๋อมันเป็นถาดหมุนนี่เองเบะเบะจับไม่ได้หรอกไปดีกว่า ผมพยายามจะอั้นไอของผมไว้ให้ได้ที่มากที่สุดนะ เพราะเนื่องจากตอนนี้คือ channel ว่างนะฮะ มันคลิปน้อย ก็เลยแบบอยากจะลงคลิปนะ พยายามอย่าเหยียบนะเอ้ยอย่าเหยียบสีดำดิ เหยียบแม่เนาะเหยียบแม่ละอีหนูทานอสใส่ชุดนอน โอเค อึ๊บ save แล้วเรียบร้อย แต่ไม่มีหน้าคนใช่ไหมโอเค เอ้ยมีอยู่ โอ้โดดโดด นี่แหละโดดโดดไปเรื่อยๆอ้าฮะแต่จะลากมาทางนี้ทำไมเล่า เอาสิ แต่นี่ไง หู ไปไงอะ โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปทางไหนวะ ปรืน อ๋อนี่ทางนี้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 อ๋อเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย รอดได้มาได้อย่างปาฏิหาริย์ มา เอ้ยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โดด save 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 เรียบร้อย มาไปต่อ อุ้ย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  เพื่อนเราไปแล้ว แล้วเราจะไปไล่ต่อไปโอ้ โดดหนี ไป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  เร็วเอ้ยนี่นี่นี่ save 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 โอ้ โห What the fuck มันคืออะไรวะนั่นน่ะ เราต้องผ่านไปไง ไม่ผ่านอย่างอื่นแล้วเหรอ โดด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 โอ้ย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 จะรอดไหมเนี่ยกูโอ้ยรอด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 โอ้ นี่แหละคนเก่ง คนเก่งก็ทำกันอย่างนี้ อะไรอ่ะอ๋อ อ๋อมาดูแมปด้านบนได้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม ว้าว สุดยอดเหลือเกิน ไป เอาอะไร ไม่นั่นนะออกต้องโดดออกโอเค เข้าสู่ stage 4ถ้างั้นผมจะเล่นถึง stage ที่5แล้วกันถ้ามันมีนะ เล่นถึง stage ที่5พอ30 coin ใส่แมส อ้าว โอเค เวลาถือว่าเป็นแฟชั่นนะฮะเนี่ยแฟชั่นดูดิ ดูหน้าดิ ดูหน้าตา อ้าวเดี๋ยวเอ้ยซูมเยอะไม่เห็นอีก นี่ฮะนะนี่ เป็นไง หล่อเชียวปากแดงมาเลย หัวล้านด้วยเนี่ย ล้านหรือโล้นวะล้านล้านล้านนะถ้าโล้นคือไม่มีผมอันนี้ล้าน แม่ มันช่างหล่อ กินใจ หล่อกระชากใจไป ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องเปล่าๆ แล้วก็เอ้ย เอาเอ้ยขึ้นดีขึ้นโอ้เกือบไปแล้ว โอ้โห โคตรใหญ่มันใหญ่ไปไหนเนี่ย ไปไงอ่ะเนี่ย แล้วคือจะขึ้นยังไงอ่ะ ต้องขึ้นฝั่งนั้นอ่ะแต่มันบังอยู่อ่ะ ตัวได้ปะเอ้ยไม่ได้อ่ะตาย แล้วจะเข้ายังไงวะ อ้าวหมวกไปเลย อุตส่าห์ซื้อตั้ง30 บาท อันนี้ง่ายอยู่เอ้ยเอ้ยขึ้นดินี่ เพิ่งบอกว่าง่ายหยก อันนี้สิมานี่มา มานี่โอ้ What the fuck ไปเหอะ จึบ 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 ขึ้นสิโอ้ นี่แหละ เฮ้ยว่าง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  ไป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  เออนี่แหละ เอาขึ้นสิ เอาว้า ไม่นะ ไปดูมันจะไม่ทำอะไรเรา โอเคเอา อะไรวะ โอ้ย มันกูเล่นอะไรงี้ไม่เก่งเลยวะเนี่ยงง ไม่งงจะงงมาก นี่แหละโอเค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  แต่โคตรสูงเลยจะโดดถึงแล้วเนี่ย นี่ถึงอยู่ เกาะขอบไป เกาะขอบ นี่ไงไต่อยู่ไต่อยู่ เอ้ยเอ้ยอย่าตกนะเฮ้ยอย่าตกนะเฮ้ย อย่าตกนะเฮ้ย อย่านะเฮ้ยนี่ไง นี่ไงได้แล้วได้แล้วโอ้โหป่าได้แล้ว มา save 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 ไปประตูไหนก็เหมือนกันป่ะวะไหนลองดิ น่ะมาออกไม่ได้ติดอะไรอ๋ออันนี้เหรอ มา โอเค ปึ๊บ ไปยังไงถึงจุด save แล้ว save ตึ้ง อีกแยะไอ้นี่อีกแยะ เฮ้ยเดี๋ยว ไหนอ๋อนั่นไงข้างหน้ามีไอ้นั่นอยู่ ตกไปคือตายสถานเดียวโอเค ไป ดูสิ มันมีหน้า ของเด็กน้อยปากแดง ทาลิปสติกกับรองพื้นผิด และดูว่ามันจะคลั่งมากเดินไปตรงไหนก็จะกัด ล่อมันมาตรงนี้ให้หมดมานี่มา โอ้ อุ้ยอุ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหยังไม่ทันโดนเลยโดนลงมาก็ตายแล้ว มา ไปผิดจำทางผิดนิดนึง เดี๋ยวมันในนั่นน่ะ มันไม่ยอมให้เราไปอ่ะ สงสัยเราต้องล่อมานี่ หุย ดูมันทำหน้าดิคือแบบโอ้ เราไปไงอะ เพื่อน ใครก็ได้ล่อไว้ให้หน่อย โอ้เพื่อนเราตายแล้ว มานี่มา มานี่เพื่อน เอ้ยเอาตายได้ไงอะ โปแล้วแฮกแล้ว ตามคุณHDGIHFGU ไปนะฮะ เพิ่งบอกว่าจะตามไปหยกตายซะแล้ว เราต้องทำอย่างนี้ แต่ก็วิ่งเอ้ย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  เนี่ยมันไปไม่ได้อ่ะมันดักอ่ะไปไงอ่ะ ฮะ ไปไง เฮ้ยก็ไปมองข้างนอกดิเขาอยู่ข้างนอกกันทั้งนั้นแหละ เราจะไม่ skip stage เราจะผ่านไปให้ได้ ไปสิ โอ้โห โบนัส2เด้ง ผมว่าเราควรไปตรงนั้นน่ะ ตายก่อนแล้วกันนะโอเค เราจะต้องไปอีกทางหนึ่งก็ได้เดี๋ยวลองไปอีกทางหนึ่งดูดีกว่า ทางนี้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  นี่ไงว่างเชียว ไว้ได้จ้า ไปไงอะ ไปทางนี้มันก็มองทางนั้นมันก็มอง เราจะไปยังไงต่อดีปะ โอ้ยนี่ไงโอ้โหจะถึงอยู่แล้ว มาแล้วมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เฮ้ย โอเคเราต้องไปทางนี้นะฮะ โอ้ไอซะ เนี่ยทางนั้นน่ะมันมีอยู่อ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่มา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  อุ้ยโอ้ ไอเดี๋ยวโอ้ย เดินเข้าทางไหนวะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย โอเค โอเค เอ้ยเลยออกไปตามหา มานี่มา มาใกล้ๆนี่ไง ตุบตัวโอ้ อุ้ย เนี่ยมันมีอันเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ เดี๋ยว โอ้ยเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย หัวเริ่มอุ่นแล้วนะฮะคุณผู้ชม ท่านผู้ดูทุกคนครับหัวผมเริ่มอุ่นแล้ว โอ้นี่ไงอ้าว โอ้โหบทจะผ่านก็ผ่านโอ้ย เออเอา เอาบทจะผ่านก็ผ่านเนาะอะ ถ้างั้นก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับผมอยากให้ผมเล่น Roblox เนี่ยนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม นะกดไว้ได้นะแล้วก็ตอนนี้ผมเนี่ยมีโปรเจกต์โคตรใหญ่ที่จะทำเลยนั่นก็คือ ผมจะไม่บอกแล้วผมจะทำอะไรนะฮะแต่ โปรเจกต์มันค่อนข้างใหญ่มากๆสำหรับ channel เล็กๆของผมนะครับผม แน่นอนว่ามันต้องกินทรัพยากรในเครื่อง หรือโทรศัพท์ของผมอย่างสุดยอดเลยนั่นเองนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันนะครับผมในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ เจอกันนะครับ ทานอสใส่ชุดนอนนะครับ บ๊ายบาย ปิ้ว